จริงๆแล้วต้องบอกตรงๆค่ะว่าท่านผอ.กำลังจะบอกว่าสรรพากรเขามีวิธีจับผิดของเขาอยู่แล้วนะคะมันไม่มาถึงระบบของปปงหรอกนะคะปปงก็มีจับผิดวิธีจับผิดของเราแต่มันคนละเรื่องกันนะคะคือท่านกำลังจะบอกว่า ถ้ามันจะเกิดความ ย่ำแย่ของชีวิตจริงๆที่จะต้องสรรพากรมาถึงมือปปงแล้วของท่านเกี่ยวกับท่านจริงๆเนี่ย มันก็เป็นข้อดีที่ว่า ก็โชว์ได้ว่าท่านได้ขายอะไรลูกค้าไปแล้วก็ได้แจ้งรายได้ตามปกติ วงเล็บถ้าเป็นโอ๊คมันไม่ปกติอะดิ แต่ไม่ค่ะไม่ยืนยันจริงๆค่ะว่าไม่เกี่ยวกับสรรพากรเลยเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย หนึ่งถ้าไม่ใช่ความผิดมูลฐานปปงแล้วเนี่ย หน่วยงานรัฐเองก็จะไม่ก้าวล้ำเข้ามานะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของกฎหมายภายในของแต่ละหน่วยงานอยู่แล้วสองข้อมูลเนี่ยระบบวิเคราะห์จริงๆเราก็จับเฉพาะตัวผู้บุคคลที่เป็นลูกค้าที่ถูกรายงานเข้ามานะคะเราไม่ได้เอาร้านค้ามาเชื่อมโยงใดๆเพราะงั้นโอกาสที่จะมานั่ง search หาว่าร้านนี้รายงานหรือไม่รายงานเนี่ยหมายถึงว่าที่หน่วยงานรัฐอื่นๆนะคะจะมาขอ search หาจากปปงเนี่ยยากมากเพราะเขาไม่มีโอกาสรู้หรอกว่าร้านค้าของท่านจะรายงานกับเราหรือเปล่านะคะเพราะงั้นอันนี้สบายใจได้นะคะ ลูกค้าประจำต้องแสดงบัตรประชาชนไหม เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปนะคะถึงฉากเมื่อสักครู่ลูกค้าประจำหรือไม่ประจำเนี่ยจัดเป็นลูกค้า ที่มาแล้วไปอ่ะฟิว คุณพี่น่ารักที่สุดเหมือนเป็นผู้ให้ความร่วมมือในการออกคอนเสิร์ตกับน้องมากถูกค่ะลูกค้าจรทั้งสิ้นนะคะเพราะงั้นแล้วเนี่ย ลูกค้าจรจะมาซื้อบ่อยแค่ไหนก็คือลูกค้าจรซึ่งถ้าแสดงครั้งแรก วงเล็บนะแล้วเก็บเอาไว้ก็ไม่ต้องแสดงอีกหรอกนะคะอย่างนี้ท่านยืนยันไหมคะ โอเคท่านยืนยันแล้วท่านไม่อยากพูดซ้ำหรือเปล่าคะโอเคต่อไปร้านทองรายงานธุรกรรมไปแล้วลูกค้าฟอกเงินจริงทำอย่างไร ถ้าท่านมีโอกาสรู้เนาะว่าคนที่รายงานไปมันฟอกเพราะว่าปปงส่ง list มาให้ท่านเนี่ย ต้องถามท่านผอ.ว่าควรทำอย่างไรประเด็นนี้คะ
ครับ คืออย่างที่บอกครับว่าหน้าที่ของท่านคือหน้าที่ในการรายงานธุรกรรมหรือจัดให้ลูกค้าแสดงตนนะครับส่วนตอนหลังถ้าเกิดลูกค้ามีการฟอกเงินและปปงไปดำเนินการเนี่ยก็เป็นเรื่องของปปงเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งกฎหมายเองเนี่ยก็คุ้มครองท่านว่าถ้าเกิดท่านมีการรายงานโดย สุจริตไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องรับผิดชอบถึงแม้ว่าลูกค้าของท่านเนี่ยจะถูกยึดทรัพย์สินในตอนหลัง นะและถ้าเกิดท่านรู้ว่าลูกค้าคนนี้ ที่เคยรายงานไปแล้วเนี่ยถูกปปงดำเนินการในลักษณะที่เกี่ยวกับมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับมูลฐานอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะเข้าในส่วนของลูกค้าที่ต้องสงสัยถ้าเกิดมาทำธุรกรรมในภายหลังเนี่ยท่านก็ต้องรายงานเป็นธุรกรรมสงสัยเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างที่บอกครับหน้าที่ท่านคือรายงานธุรกรรมรายงานไปถ้าทำโดยสุจริตไม่ต้องกังวลถึงผลที่เกิดขึ้นนะเรื่องการดำเนินการกับทรัพย์สินก็เป็นเรื่องของปปงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีประเด็นมีปัญหาตรงนี้ปปงก็พร้อมที่จะ ช่วยแก้ไขปัญหากับท่านได้ครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยในความจริงๆเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้หรอกนะว่าเราเคยรายงานธุรกรรมของนายคนนี้ไปหรือเปล่านะคะปัญหานี้จะเกิดก็ต่อเมื่อปปงเนี่ยส่งรายชื่อพิเศษพิเศษมาหาพวกท่านแล้วก็บอกว่าช่วยดูหน่อยซิว่าไอ้บรรดารายชื่อพิเศษลูกค้า VIP เหล่านี้ใช้บริการท่านบ้างหรือเปล่านะคะโอเคท่านอาจจะไป search ดูว่าเคยทำธุรกรรมไหมนะคะถ้าเคยเนี่ยปปงแน่นอนเขาอาจจะขอก็คือน่าจะขอข้อมูลการแสดงตนมากกว่าเพราะข้อมูลธุรกรรมแบบปปงเขาก็เก็บไว้เหมือนกันนะคะหรืออยากอาจจะขอเพื่อจะเช็ค cross check กันว่ามันตรงกันไหมเพราะงั้นก็จริงๆหน้าที่ง่ายๆก็คือเขาขออะไรก็ให้เขาไป นะคะ
พอดีนิดนึงครับพอดีตอบคำถามไม่หมด มีถามนิดนึงครับว่ากรณีนี้ต้องมีการไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับปปงหรือเปล่านะครับตรงนี้ถ้าในส่วนของการแสดงตนหรือว่าการรายงานธุรกรรมของท่านเนี่ยถ้าท่านสามารถทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เต็ม 100% นะครับตรงนี้เราแทบจะไม่ต้องไปขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากท่านเลย นะครับเว้นแต่ว่ามันมีกรณี ที่เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากที่กฎหมายกำหนดตรงนี้ซึ่งจะเป็นส่วนน้อยเนี่ยเราอาจจะมีหนังสือไปสอบถามนะฮะแล้วถามว่าในชั้นศาลล่ะครับในชั้นศาลตรงนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาเจ้าที่ของเราทำเนี่ยเราพยายามเลี่ยงที่จะไม่ให้ ภาระเนี่ยเกิดกับผู้รายงานนะฮะ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เว้นแต่เป็นกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะฮะคือเป็นข้อยกเว้นถึงจะ มาเชิญท่านไปเป็นพยานศาลซึ่งตรงนี้เราก็พยายามหาเครื่องมือมาเหมือนที่ท่านเลขาได้ นำเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าสามารถรายงานโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าโดยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ตรงส่วนนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องการไป เป็นพยานในชั้นศาลได้นะฮะแทบทั้งหมดเลยนะครับ
สรุปอีกทีก็ได้ค่ะว่าเขาขออะไรมาท่านก็ให้แต่ว่าเมื่อท่านส่งรายงานธุรกรรมไปต้องทราบอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นกระดาษที่ท่านเขียนหรือพิมพ์แล้วเซ็นชื่อส่งเนี่ย ถ้าปปงต้องใช้ในชั้นศาลอาจต้องเรียนเชิญท่านไปพิสูจน์ พยานเอกสารประกอบนิดนึงก็คือพิสูจน์ให้รู้ว่าฉันส่งมาจริงก็แค่นั้นเองนะคะศาลจะไม่สืบท่านนะคะ ก็แค่ขอพิสูจน์เฉยๆนะคะซึ่ง ไม่มีปัญหาอะไรกับชีวิตท่านและสรรพากรด้วยอีกนิดนึงนะคะทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของการชำระค่าสินค้าด้วยสินค้าที่มี แหมช่างเขียนคำถามได้สับสนคืองี้ค่ะเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันนะคะแทนที่จะมาซื้ออย่างเดียวหรือมาขายอย่างเดียวก็คือเอามาแลกเปลี่ยนแล้วจ่ายส่วนต่างอย่างนั้นใช่ไหมคะที่จะถามนะคะ อย่างนี้เนี่ยถามว่าดูมูลค่าถ้ามูลค่าการแลกเปลี่ยนคือจริงๆไม่ได้หมายความว่าเอาเงินส่วนต่างนะคะมูลค่าทั้งหมดโอมีของประมาณ สมมติโอมีของ 600,000 นะคะเอามาแลกเปลี่ยนเพื่อจะเอาของใหม่ที่ราคาเพิ่มขึ้นมาที่ต้องจ่ายเพิ่มอีก 100,000 เป็น 700,000 มูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ 700,000 จริงๆแล้วถูกไหมคะถามว่าอย่างเงี้ยต้องแสดงตนไหมหรือคิดที่มูลค่าไหนอันนี้ท่านผอ.ว่าไงคะ
คือเหมือนที่ปรึกษานะครับถ้าเกิดมันถึง 700,000 นะคือลักษณะนั้นก็เป็นถ้าเป็น ตามกฎหมายก็ถือว่ามีการเข้ามาทำธุรกรรมกับท่านแล้วถ้ามาถึงก็ต้องจัดให้แสดงตน ที่ปรึกษาอธิบายให้เข้าใจง่ายนิดนึงได้ไหม เป็นเรื่องของลักษณะว่าธุรกรรมทำไมมาถึง 700,000
อ๋อ หมายถึงว่าอธิบายตัวอย่างธุรกรรมที่ 700,000 ตกลงไม่รู้ใครถามใครนะคะโอเคได้ค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่สมมติโอเอาทองวันนี้เอาทองรูปพรรณมาคือตอนนี้ทองแท่งกำลังราคาดีนะเราก็เก็บทองรูปพรรณไว้เยอะเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นทองแท่งดีกว่าคาดว่าขายต่อไปราคาน่าจะ work นะเราก็เอาทองรูปพรรณที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมาที่ร้านทองเราก็บอกว่าเราจะมาขอซื้อทองแท่ง ตีไปตีมาก็แน่นอนเราก็รู้กันอยู่เนาะว่าทองรูปพรรณเนี่ยมันขาดทุนเล็กน้อยนะคะเมื่อเอาทองแท่งก็ต้องเพิ่มตังค์นะคะร้านค้าก็ตีราคามาไอ้ทองรูปพรรณทั้งหมดเนี่ยมัน 650,000 นะ แต่ไอ้ทองแท่งถ้าจะมาเปลี่ยนเป็นทองแท่งไซส์เท่ากันเนี่ยเพิ่มมาอีก 50,000 ละกันเป็น 700,000 มูลค่าคือเราดูว่ามูลค่าทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยทั้งเราให้ไปเราจ่ายไปเขารับมาทั้งหมดทั้งรวมมัน 700,000 เนี่ยก็คือรายงานแต่ว่ามันไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าโอ้โหต้องเป๊ะเป๊ะจุด25 สตางค์ขนาดนั้นนะคะเพราะไอ้การตีมูลค่าที่มันหลายธุรกรรมรวมกันแบบนี้เนี่ยมันใช้การประเมินเป็นหลักนะคะแต่อย่าพยายามประเมินเป็น 699,999 บาทเพราะขี้เกียจให้ลูกค้าขี้เกียจให้ขอข้อมูลลูกค้าอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะคะก็อยากให้ประเมินราคาตามปกติที่เราทำแต่ขอให้รู้ว่ามูลค่า 700,000 เนี่ยก็ดูจากธุรกรรมรวมๆที่เขามาทำกับเราแหละนะคะซื้อไปขายมาก็ถ้ารวมถึง 700,000 ก็จัดให้แสดงตนสักนิดหนึ่งนะคะ พูดนี่ดูง่ายขึ้นหรือยากลงนะคะพูดผิดง่ายลงหรือยากขึ้นหน้าตาดูไม่กระจ่างกันเท่าไหร่เลย ทีนี้ก็ถามต่อไปนะคะร้านค้าไม่ได้เป็นนิติบุคคล คำถามนี้ชอบมากๆเลยนะคะถ้าร้านค้าเป็นบุคคลธรรมดานั่นแหละนะคะไม่ต้องรายงานธุรกรรมหรอกนะคะแต่ว่า ภายหลังลูกค้าของร้านนั้นน่ะนะคะมีการฟอกเงินต้องทำอย่างไรบ้างคือโอ๊กเนี่ย อาจจะไม่อยากไปจดทะเบียนนิติบุคคลอะไรหรอกนะก็ทำกิจการ ส่วนตัวเล็กๆแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหญ่หน่อยคือขายเครื่องประดับมีค่านำเข้าส่งออกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนอะไรนะคะเป็นบุคคลธรรมดาลูกค้าประจำเราก็มีอยู่หลายรายนะคุณหญิงคุณนายก็มา take order กันเยอะแยะนะวันหนึ่ง เรารู้ว่าคุณหญิงคุณนายคนหนึ่งที่มาซื้อเราเนี่ยเป็นเครือข่ายฟอกเงินที่ปปงมี list มาให้เราดูเนี่ยต้องทำยังไงนะคะจริงๆเราไม่ได้มีหน้าที่ในการรายงานธุรกรรมแต่ถ้าเราเป็นคนที่เจอจริงๆเนี่ยในแง่ของประชาชนคนไทยธรรมดาธรรมดาหรือแม้แต่ผู้ประกอบกิจการในอาณาจักรไทยธรรมดาธรรมดาเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกับกฎหมายนิดนึงนะคะด้วยการให้ข้อมูลไป อันนี้ท่านผอ.คิดว่าประเด็นนี้นี่ต้องรายงานเข้มต้องมีความบังคับใช้กฎหมายกับเขาเข้มข้นแค่ไหนคะ
ตรงส่วนนี้อย่างที่บอกครับว่าเมื่อเขา ไม่เข้าข่ายที่ต้องรายงานการทำธุรกรรมแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะ หลุดจากการกำกับของสำนักงานปปงไปเลยนะครับตรงนี้กฎหมายเขียนไว้ชัดครับว่าถ้าเกิดปปงสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะมีหนังสือนะฮะไปสอบถามเกี่ยวกับการทำธุรกรรมที่เกิดขึ้นกับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลเหล่านี้ได้นะตรงนี้จึงไม่ต้องห่วงเรื่องการหลุดจากการกำกับดูแล นะแต่เหตุผลที่เราไม่ให้เข้ารายงานธุรกรรมณตอนที่ร่างกฎหมายก็เนื่องจากว่าเราเกรงเรื่องความพร้อมนะอย่างที่เรียนแต่ว่าถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้ถ้าเกิดมีการบังคับใช้ต่อไปในอนาคตเนี่ย ในภายเวลาสมควรเราเห็นว่าทุกภาคส่วนมีความเข้าใจนะเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยให้ต้องปรับให้ต้องมีการรายงานธุรกรรมด้วยซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ตามมาตรฐานสากลที่เขาต้องการด้วยนะครับ ส่วนกรณีถ้าเกิดว่าการที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องรายงานธุรกรรมกับสำนักงานปปงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือสงสัยก็ตามเลยนะครับถ้าเกิดเขาพบสิ่งผิดปกติเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้นะเหมือนเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ส่งเรื่องเข้ามากับสำนักงานปปงแล้วตอนนี้เราก็จะ รับเรื่องเข้ามาดำเนินการตามกฎหมายของเราต่อไปนะครับ